สวัสดีค่ะ พบกับ JeaB Good Vibes Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ JeaB Good Vibes Channel นะคะ ก็วันนี้มาแวะที่ร้านกาแฟ Rolling Roaster นะคะ ซึ่งอยู่ไกลจากบ้านเจี๊ยบมากเลย แต่ว่าวันนี้มีเพื่อนใจดีพามาเที่ยวที่ร้านนี้นะคะ ก็เลยมาทำคลิปเล่นด้วยอะค่ะ แล้วก็เลยอยากให้เพื่อนน่ะชมบรรยากาศของทางร้านกาแฟร้านนี้ดูนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลย ก็คือร้านกาแฟร้านนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนเอ่อเป็น factory อะเนาะ ก็จะมีภาพด้านนอกอะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับเอ่อโกดังเป็นสนิมอะไรเงี้ย แต่ด้านในก็คือสวยมากอย่างที่เห็นในในภาพนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็คือจะมีจุดที่ทำกาแฟแล้วก็ทำขนมเบเกอรี่ขายนะ ซึ่งกาแฟเบเกอรี่ที่นี่ก็อร่อยมาก สามารถเลือกรสหวานน้อยได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในร้านนะคะ อันนี้ก็คือเลือกที่นั่งด้านบนเนาะ ก็จะได้เห็นมุมด้านล่างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรอบๆ ก็จะดูเป็นส่วนตัวหน่อยสำหรับด้านบน อ่า อันนี้ก็จะเป็นตรงริมกระจกนะคะ ดูธรรมชาติมาก เดี๋ยวจะลองเดินไปอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นแบบคนชอบถ่ายรูปรอบๆนะ แล้วก็จะมีวัดอยู่ใกล้ๆด้วย แล้วก็มีวิวของกระจกอยู่รอบๆนะคะนี่ อ่า ที่นี่ก็จะติดบ้านคนเนาะ ก็ตรงนี้จะเป็นมุมสำหรับคนที่มาคนเดียวก็สามารถนั่งเรียงเรียงกันได้ วิวสวย ไฮไลท์เขาคือรูปโลกนะคะ ก็คือมันเป็นแบบร้านกาแฟที่มีเอ่อ กระจกรอบๆแล้วก็มี ต้นไม้เนาะ เรามาดูฝั่งนี้ก็จะเห็น มุมด้านล่างเหมือนกันนะคะก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็ จะอยู่ที่ ข้างล่างโดยรอบๆเนาะข้างล่างก็จะเป็นจุดที่ ทำ กาแฟทำเบเกอรี่ที่พูดไปก่อนหน้านั้นเนาะ ก็วันนี้ก็โชคดีที่มีเพื่อนมาเป็นไกด์พามาร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราไป คุยกับเพื่อนดีกว่าว่า ร้านนี้มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ
เอ่อชื่อร้าน Rolling Roaster นะคะ ก็จะอยู่ถนนพระเทพเนาะที่เขาเรียกกันเป็นถนนตัดใหม่ตรงพุทธมณฑลสายหนึ่งตัดกับพรานนกอืมเป็นร้านกาแฟเล็กๆน่าไม่เล็กอะค่ะก็ใหญ่เนาะน่ารักเป็นเหมือนกับ โรงสีหรือโรงงานอะไรไม่รู้อะดูแบบดูดีดูดีสนิมสนิมนิดนึง เนี่ยเราก็มานั่งชั้นสองเนาะเอ่อเคาน์เตอร์บาร์กาแฟจะอยู่ข้างล่างบาริสต้าเยอะขนมอร่อยนะคะเดี๋ยวให้ JeaB Channel เขาพาไปชม
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคะกับร้านกาแฟร้านนี้ที่พามาเที่ยวชมนะคะ ก็ยังไงก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เพจ เวลตี้ เอสเตท อสังหาริมทรัพย์ วิปสกิน จุ๋ยวรัทยา บายเจี๊ยบ เพจและไอจี